สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW E สามสิบหก โฉมนกแก้วครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นเกียร์อัตโนมัติ รถเก็บมาพอสมควร อะไหล่ส่วนใหญ่เบิกใหม่ แถมแม็กM แท้อีกเจ็ดวงติดยางปี ยี่สิบเอ็ด โอ้ ทำไมมีเยอะขนาดนั้น แอร์เย็นเพลงเพราะ รถติดแก๊สนะครับ ประหยัด เจ้าของแจ้งไว้ว่าอย่างนั้น ช่วงเกือบๆท้ายคลิปจะมีวิดีโอที่เจ้าของสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ดูรถได้ที่โคราชครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ